ณ เมืองกายเกตอันรุ่งเรืองดุจสวงสวรรค์บนดิน เจ้าเมืองมีพระราชธิดาผู้หนึ่งทรงพระสิริโฉมงดงามเกินกว่านางฟ้าจะเทียบเทียม นามของนางคือกายเกสี เป็นเหมือนอัญมณีล้ำค่าที่บรรดากษัตริย์ต่างเมืองหมายปอง แต่ท้าวกายเกตไม่ยอมยกให้ใครเลย กระทั่งคืนหนึ่ง พระองค์ทรงฝันประหลาด จึงรีบนำไปให้โหรหลวงทำนาย โหรทำนายด้วยเสียงอันยินดีว่าฝันนั้นเป็นมงคล มันหมายถึงกษัตริย์เรืองเดชองค์หนึ่งกำลังจะบังเกิดขึ้นบนโลก ผู้ซึ่งมีอำนาจบารมีเหนือกว่ากษัตริย์ทั้งปวง ท้าวกายเกตทรงแปลกพระทัยยิ่งนัก เหล่าปุโรหิตจึงทูลให้พระองค์ทราบว่า กษัตริย์ที่ว่านี้มิใช่ใครอื่น แต่ต้องเป็นท้าวทศรถผู้ทรงศักดิ์แห่งกรุงอโยธยาอย่างแน่นอน เพราะเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขแห่งท้าวอัชบาล และสืบเชื้อสายมาจากท้าวอโนมาตันผู้เป็นต้นวงแห่งพระนารายณ์
เมื่อได้ยินดังนั้นท้าวกายเกตจึงคิดเป็นทองแผ่นเดียวกันกับอโยธยา การให้พระธิดากายเกสีแต่งงานกับท้าวทศรถคือการผูกชะตาของเมืองที่ยิ่งใหญ่ไว้ด้วยกัน เมื่อทรงตระหนักถึงลิขิตแห่งสวรรค์นี้แล้วท้าวกายเกตก็ไม่รอช้า จัดขบวนอันยิ่งใหญ่ไปแจ้งความประสงค์แก่ท้าวอัชบาลแห่งอโยธยาทันที ฝั่งท้าวอัชบาลเมื่อทราบความประสงค์ของท้าวกายเกตก็ทรงยินดีอย่างยิ่ง การได้พระราชธิดาจากเมืองใหญ่และมั่งคั่งมาเป็นพระมเหสีของโอรส ถือเป็นมงคลสูงสุด